ฉันเดือดร้อนหาเงินก็แทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกสักวันค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ว่าบอกโอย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 เป็นเงินมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้มาบอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ สิค่าแชร์ ไม่ส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณพอใจ อย่าท้อใจว่าจะเป็นกระสือ เป็นเงินมีไหม เงินมีไหม อย่าท้อใจว่าจะเป็นกระสือ เป็นเงินมีไหม เงินมีไหม มีไหมมีมีด้วยเฮ้ย
แม่ค่ะวันนี้ใครมอบค่าแก้รอนะคะ ต้องแจ้งหน้าไลน์นะคะ เพราะว่าหนูปิดการแจ้งเตือนนะคะ หนูไม่สามารถไปดู inbox ได้นะคะ
ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังบอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ สิค่าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณพอใจ อย่าท้อใจว่าจะเป็นกระสือ เป็นเงินมีไหม มันจะมีไหม อย่าท้อใจว่าจะเป็นกระสือ เป็นเงินมีไหม มันจะมีไหม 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 ขึ้นลงระวังกันนะ อะไรไม่มีนะ เมื่อกี้ใจหายอยู่ไหนไม่รู้แม่เมื่อกี้
อยู่นี่ยังอยู่ยังอยู่
โอเคนะ
ยังอยู่
โอเคโอเคเป็นห่วงไม่เป็นห่วงเป็นห่วงพ่อ
วันนี้มาลัยมีกี่พวงหนึ่งสองสามสี่พวง
หายใช่ไหม ใช่ไหม
พี่สามีหลายพวง
วิธีไหน
เราขึ้นเลยไหมอ่ะขึ้นทยอยขึ้นได้เลย ทยอยขึ้นได้เลยค่ะ
นอนดูทุกวันเลย เคยนั่งดูบ้างไหม
สามี มีช่อดอกไม้เขาบอกว่าช่อดอกไม้จะไปรับที่สนามบินไม่ทัน เอาขึ้นทีละพวงนี่ขึ้นทีละพวงขึ้นทีละพวง
เดี๋ยวเรานั่งบ้างนะ เดี๋ยวกดทับมามาโอ้โหจบเลยครับ แม่เขาสวยมากแล้วแต่งชุดคือไม่มีใครเหมือน
ชมแม่ <chuckles>
นะครับจ้า
น่ารัก
บิ๊กบอสมาดูน้องด้วยบิ๊กบอสคือใครอ่ะ
ขอบคุณครับจ้า
บิ๊กบอสคือใคร
อย่าพูดคำว่าอ้วนเพราะว่าอวบได้สุดท้าย
อยู่ในไลฟ์เหรอ
<chuckles>
ฮะ สิบสามขวบโอเค
บิ๊กบอสอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ
อ๋อใครอยากดูคนดูเดี๋ยวหนูหันให้ดู มาลัยมาลัยมาลัยบางกะปิใช่ไหมคะมาลัยบางกะปิขึ้นก่อนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็จะเดินเดินลงไปเลยนะพูดอะไรนะ
อยากเห็นคนดูใช่ไหมเดี๋ยวหนูหันให้ดู
ไม่ขอจับ
ไหนว่ากล้อง
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะอันนี้คนดูนะคะ
โอ้คนดูเยอะมาก
หน้าไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นั่นหนูอยู่นี่อยู่นี่ ขอบคุณครับ
บิ๊กบอสอยู่ไหนบิ๊กบอสอยู่ตรงไหนคะ
รอนะ ขาเริ่มอ่อนแรงกันแล้วนะ
ใครเห็นบิ๊กบอสไหม
อ่า
ถ่ายให้แล้วแล้วมาปางถ่าย บ้านฟินแลนด์จะมาดูน้องเห็นเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ยังอยู่กันอีกยาว
หนูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ถึงแม่ป่วยก็ไปปลุกมามาดูหนูร้องเพลง
เขาบอกบิ๊กบอสมาดูน้อง ทีมบางกะปินะคะขอบคุณแม่แม่ทีมบางกะปินะจ๊ะ
หนูไม่เหลือใครแล้ว น่าดูไหมพูดน่าดูไหมนี่แหละการแสดง
สวัสดีค่ะแม่ ห้าสิบวงเลยนะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โห ทำไมผมสีม่วงมันไม่หายไปทีแม่ ฉันก็พันแล้ว
ผมสีม่วงมันไม่หายไปนะคะ
ไม่ม่วงไปปีแล้วนะเนี่ย
ย้อมตลอด
ฮะโอ้โห
อ่าอันนี้ทีมภาคอีสานนะคะ
ขอบคุณครับ
ทีมภาคเออไฟสว่าง
ไม่น่าใช่ยาย้อมแล้วเนี่ยเป็นแสงเหมือน
บิ๊กบอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาอยู่ตรงไหนเนาะ
ติดทนนานเหลือเกินอ่ะ โอเคโอเคครับขอบคุณครับ อ่ะยิงฉุบเป็นชนะได้อยู่ใกล้เอา จ้าจ้าได้สายนะ จ้า ถ้าขึ้นไหวก็เอา อ่าตอนแรกนึกว่าเสียงบันไดเสียงเข่าแม่เต็ม
เสียวเข่าแม่
บอสโตเกียวใช่ไหมใช่ค่ะหนูยังไม่เห็นเลยยืนอยู่ตรงไหน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ความรักเป็นสีสันนะจ๊ะ
คนดูเยอะอยู่แม่ดูที่จอ
ขอบคุณครับจ้าแม่
คนดูเยอะอยู่นะคะดูที่จอ
จ้าจ้า แขนเหลือนิดเดียวนะ จับบ้างดีเดี๋ยวสิ เราจับไปแล้ว
อ๋อเห็นอยู่ในไลฟ์คุณต้นใช่ไหม
โอ้โห รักเขาชอบใช่ไหม จับบ่อยเดี๋ยวมันถลอก ขอบคุณครับ อะไรนะ ของแม่หรืออันตลอด ไม่แน่ใจ
คิดเอาคิดเอา อย่าให้พูด
อะไรนะ ของอันตลอดแต่ของแม่ยุ่ย
ด้านขวาค่ะ
ชอบเอาความจริงมาล้อเล่น แล้วก็เจ็บปวดกันเอง
หนูไม่เห็นนะแม่
เอามาถ่ายรูปกันก่อน
ขอบคุณแม่แม่ทีมภาคอีสานด้วยนะคะฝากหนูทำอะไรมาห้าพันบาทนะจ๊ะ
เดี๋ยวเพลงไว้นะ แบบเลย
แล้วก็มีพวงแยกด้วยนั่นน่ะ สองพันบาทสามพันบาท
ขอบคุณครับ